สวัสดีครับอยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander นะครับวันนี้ก็มาถึง combo ของซูลูและสเปซนะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เอามาใส่ไว้ก็คือ Warlop นั่นเองนะครับซึ่ง Warlop เนี่ยมีทีเด็ดอยู่ที่ใบนะครับผมก็มี skill ใบนะส่วนซูลูเนี่ยก็เป็นสุดยอดตัว buff นะนอกจากนั้นไม่พอเนี่ย damage ก็ยังค่อนข้างสูงอีกด้วยแล้วก็มาคู่กับแฟตวิงก็เป็นตัวที่แบบ heal สองต่อแล้วให้สเปซเนี่ยทำ damage จาก debuff ของเขานั่นเองนะเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าเอาไป พี วี พี แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปชมกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมมาสู้ใน arena เลยดีกว่าเนาะเมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะครับก็มาถึงตรงนี้แล้วกันทำไมถึงเลือกทีมนี้เพราะว่าทีมนู้นเนี่ยก็มีซูลูเหมือนกันซึ่งจุดเด่นของสเปซเนี่ยก็คือ skill หนึ่งครับ อ่าเห็นไหมถ้าโจมตีเป้าหมายแล้วเป้าหมายเนี่ยมี buff อยู่กับตัวเนี่ยจะทำให้เขาได้เอฟเฟกต์เสริมพลังแบบสุ่มนะครับถึงสองด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบ Awake แล้วนะมันก็จะเป็นสีม่วงส่วนอันที่สองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรับเดี๋ยวผมไปรีวิวแบบเต็มอีกทีนึงแล้วกันเนาะอธิบายว่ามันทำงานยังไงเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมจะใช้สเปซนะครับ combo ก่อนเลยนะผมขอเก็บมังกร heal ก่อนแล้วกัน นี่นะครับเขาก็จะได้เอฟเฟกต์ เสริมพลังแบบเถื่อน <laughs> แบบเถื่อนมากจาก skill หนึ่งนะและตอนนี้เนี่ยก็มีสาม buff ถูกไหม ก็เท่ากับว่าถ้าตนมีสาม buff ที่ทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เสริมพลังก็จะโผล่มาอีกหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะปีศาจขนาดไหนนะครับ โอเค ทำงานไหมเนี่ย อ้าวไม่ทำงานเหรอผมนึกว่าทำงานโอเคเดี๋ยวจัดการก่อนเลย โอ้โหนี่ครับทุกคนทุกคนเห็นนี่ไหม นี่คือความเถื่อนระดับบอสนะ คือแบบโอ้โห อันนี้ buff มันยังไม่เถื่อนมากอันนี้ยังแบบ basic basic มันมีเถื่อนกว่านี้อีกนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าจะเถื่อนได้ขนาดไหนนะครับผม โอเคจัดการก่อนเลย ปึ๊บแล้วก็โยนใส่ฮะ เรียบร้อยนี่ก็เป็น combo นะซูลูกับสเปซนะครับ ก่อนอื่นเลยฮิวก่อน เนี่ยเห็นไหมนอกจากนี้เนี่ยยังฮิวได้ด้วยนะเห็นปะ เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าฮิวเข้าไปเนี่ยเลือดจะเด้งสูงกว่าชาวบ้านเขาไหม อ่ะเห็นปะ ก็จะสูงพอสมควรนะเดี๋ยวเราใบ้กันก่อนดีกว่า วอลลอบเนี่ยก็เป็นตัวที่อยู่ได้ทุกทีมเลยนะครับวอลลอบเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่รู้จะปั้นอะไรแล้วอยากประหยัดทรัพยากรต้องการ damage นะครับแต่ไม่ได้ต้องการแท้ง วอลลอบเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณครับ ดอกเดียวนอนนะดอกเดียวนอนอ่ะโอเคไปบับเถื่อนๆไป ทุกคนดูนี่ ทุกคน โอ้มันเถื่อนมากเลยอ่ะผมโคตรชอบในความเถื่อนบัฟของเขาเลย เออหือวอลลอบโดนหนักมากโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ambush พันฟันอย่างเถื่อนอะมี buff นี่โอ้โห วอลลอบจะลงไปนอนแล้วนะครับ ไม่ได้ต้องฮิววอลลอบก่อน อ่า ทีมนี้บอกเลยลุยตั้นเจียก็หนุกครับสนุกพอสมควรเลยแต่ว่าต้องทำของควบคู่กันไปนะโอ้โห ดูต้านทานเอฟเฟกต์คือพี่แกจะแทบไม่โดนเอฟเฟกต์เลยครับอีกทั้งเนี่ยบางครั้งยังมีแม่นด้วยนะและพลังโจมตีบวกพันหนึ่งอ่ะผมได้แต่ร้องว่าไอ้แม่เยส <laughs> คือแบบโอ้โหเถื่อนมาก นอนอ่ะ เถื่อนไม่พอนะมีลดความอึดลบสี่อีกโอ้โห cooldown cooldown อีกสองคือแบบ โหดมากอ่ะใครนี่ที่เล่นคู่กับซูลูหรือตัวที่มี buff แจกเยอะๆนะผมมองว่าโอ้โหแม่งโคตรดีเลย วอลลอบนี่ก็ดีนะครับอย่างที่บอกว่าใช้ตะลุยหอคอยชั้นห้าสิบได้ชิวๆเลย ซูลูนี่ก็ดีตรงฮิวแรงแล้วซูลูเนี่ยเป็นฮีโร่ที่อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำปลดล็อกมากนะครับเพราะว่าเราอยากได้แค่ buff ของเขานะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันอีกสักคลิปหนึ่ง มาเดี๋ยวผมไปสู้อีกครั้งหนึ่งให้ดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่หนึ่งนะเดี๋ยวไปดูครั้งที่สองกัน มาหาทีมต่อไปนะตบเด็กทีมต่อไปกันดีกว่านี่ทีมนี้แล้วกัน อ้าวมีซูลูด้วยจัดเลยครับ ช่วงนี้นี่ meta ซูลูนี่กำลังมานะไม่รู้ว่า ไปฮิตอะไรกันขนาดนั้นนะครับผม โอเค อัดใครก่อนนี่ฝั่งนู้นนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะ เพิ่ม damage ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ทีมยังมี buff นะครับผมไม่ลังเลที่จะฆ่านกดินก่อนเพราะว่ามันฮิวแรง โอ้ฮิวแรงจริงอันนี้ def ก็โอ้โหนี่แม่ง ไอไอ <laughs> ผมเห็นนะนี่แค่ต้นเกมนะ มันเถื่อนนะ วอลลอบจากการนกดินหน่อยเร็ว อือเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นแท้งที่ดีตัวหนึ่งนะครับทีเร็กเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัว โอ้แล้วคือ skill มัน cooldown เร็วไงทุกคนแล้วมันแบบ stat ได้อะ damage รวมที่ทำได้โอ้โหมัน แม่งเถื่อนจริง ทุกคนคงจะแบบว่าเฮ้ยมึงอวยเกินไปหรือเปล่าผมไม่ได้อวยนะมันมันเถื่อนจริงสแปนเนี่ยเถื่อนจริงถึงไม่มีซูลูก็เถื่อนนะบอกไว้ก่อน คือถ้าอยู่กับตัวไหนที่ที่แบบจะไปสู้เขาแล้วเขามี debuff เนี่ย ก็ทำให้น้องเถื่อนกว่าเดิมดูทุกคนดูดิ ต้านทานเอฟเฟกต์รวมหนึ่งร้อยเอาแม่เจ้าอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหหลบหลีกอีกสามสิบแมนยำเจ็ดสิบห้า โอ้แม่งควร nerf อย่างรุนแรงอย่างด่วนอ่ะเอาอันนู้นฝั่งนู้นมีมี buff ใช่ไหมทุบอีก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว buff เติมพลังมาโอ้โหอะไรเนี่ยได้อะไรเพิ่มมาเนี่ย โหแม่งแบบเถื่อนอ่ะ ก็ก็ตีแรงอยู่นะ พามาดูความเถื่อนของสเปซกันล้วนๆเลย คือเป็นตัวที่ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่า debuff อะทำให้หัวใจเราเต้นแรงมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะนะแต่เวลาเราเห็น debuff ที่อยู่บนตัวเขาเยอะๆเนี่ยเราจะอุ้ยแม่ง โอ พี จังวะเฮียนี่มึงเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ยเป็นบอสจำแรงมาปะวะ คือ debuff เถื่อนจริงครับและเงื่อนไขการใช้ไม่ยากจนเกินไปนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะตอนนี้มี buff อยู่กับตัวหนึ่งสองสามสี่นะเดี๋ยวลองปาไปดิ ศัตรูมีเยอะอยู่ มากแล้วเห็นไหม เกาะมาอีกแล้ว เพราะว่าไปตีศัตรูที่มี buff ตายแล้วมั้งเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับคอมโบซูลูกับสเปซนะที่ผมอยากนำเสนอนะครับก็เป็นคอมโบที่ค่อนข้างน่าเล่นในระดับหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวไปทำคลิปแยกแนะนำตัวละครให้ชมกันก่อนนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย